สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่าน พบกับผม แอดมิน Poon Siemen กันในเกม Edola Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้ก็จะมาลุยหอคอยแอโร่ชั้นที่ สิบแปด กันต่อนะฮะ ก็เรายังทิ้งค้างไว้อยู่ประมาณอีกกี่ชั้น สิบสาม ชั้นใช่ไหมถึงจะครบ สามสิบ โอเค เราจะมาลุยชั้นที่ สิบแปด กันต่อ ชั้นที่ สิบแปด เนี่ยเขาบอกให้เอาธาตุน้ำเข้าไปต่อสู้ด้วยนะ เงื่อนไขในการทำสามดาวก็คือต้องมีธาตุน้ำอย่างน้อยสามตัว แล้วก็ต้องมี เอ่อ สิบ turn นะ ก็จบด่านภายใน สิบ turn แล้วก็ต้องไม่มีคนตายนะ รู้สึกว่าชั้นที่ สิบแปด เนี่ย มันจะเป็นสู้บอสปะ สู้บอสตัวเดียว ตัวอะไรวะ ธาตุน้ำสามตัว ธาตุน้ำสามตัวเหรอ ก็เดี๋ยวจัดทีม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เคลียร์ด่านภายใน สิบ turn เนี่ย มันมีโอกาสเป็นอีโดล่าสูงมากเลย อีโดล่าแบบโซดีอาร์ตเงี้ย ก็เดี๋ยวจัดทีมแบบนี้แล้วกัน ธาตุน้ำ อ่า เดี๋ยวเอาแอสเทียมาขาดไม่ได้ ธาตุน้ำตัวนี้ แอสเทีย แอสเทียอยู่บนสุด อ่ะ แอสเทีย แอสเทียนะ แล้วก็จะมี เคนเบล เคนเบลนะ แล้วก็จะมี ตัวโปโปน่า โปโปน่า ครบรอบเกม แล้วก็มี ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเจเน่ว่ายน้ำนะครับ ถ้าเล่นทีมนี้เนี่ย ผมว่า damage อาจจะเบาหน่อยนะ แต่ลองดูแล้วกัน ลองดูไปก่อน แล้วก็อันนี้เอาเป็น น่าจะเป็น Final Battle ใช่ไหม ถ้า Final Battle ผมว่าผมใส่นี้ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวต้องปรับหน่อย อันนี้เอาเป็น จีเซลคีซาวอยู่ตรงนี้แทน โอเค อันนี้เป็น อันนี้ อันนี้จริงๆอาวุธใส่อะไรก็ได้นะ เคมเบลมันมีหน้าที่ซับอย่างเดียวอ่ะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ ไม่แน่ใจนะศัตรูเป็นตัวอะไร ก็คิดไว้ว่าเป็นไวเบิร์นธาตุไฟ หรือไม่ก็โซดีอาร์ต เดี๋ยวต้องฟัง เพลงประกอบเอา โซดีอาร์เหรอ เลโอปะ อ่า เลโอ เป็นเลโรยัลเลโอนะ ก็จะเป็นของจิปมูน ก็เป็นไปตามคาดนะ ไม่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะบัฟไปก่อน
私がついていますわ。
โอ้จริงด้วย มันเป็นอีโดล่าใช่ไหมผมน่าจะใส่โปโปน่าเต็มลำดีกว่า โอ้ไม่เป็นไร น่าจะไหวเหมือนกัน ทำไมธาตุน้ำมันไม่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวดูก่อน ทำไมแต้มธาตุน้ำมันขึ้นน้อยจังวะ ก็มีร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยไม่ใช่หรอ ทำไมแต้มธาตุน้ำไม่ขึ้นวะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวบัฟไอ้นี่ไว้ก่อนเลย จริงๆอีกทีหนึ่งก็ตายแล้วนะ มา เราจะปิดฉากไปเลยละกัน เรียบร้อยฮะ
勝利とは敗北と紙一重。
ถ้าผมรู้ว่ามันเป็นอีโดล่าเนี่ย ผมจะใส่ไอ้นั่นดีกว่านะ จะได้ตีแรงขึ้น พลาดตรงนี้ไม่เป็นไร จริงๆควรใส่อีกอาวุธหนึ่งนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็ใช้ใช้ด้วยกันได้นะฮะ แต่ถ้าใส่อาวุธเฉพาะทางมันจะแรงกว่าไง อาวุธแบบตีอีโดล่าแรงขึ้น ซิมโบตีอีโดล่าแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมเผื่อแบบเป็น monster ปกติอะ ต่อไปชั้นที่สิบเก้าไม่มี เงื่อนไขพิเศษอะไรนะ ก็เท่าที่ดูเนี่ยไม่มี แล้วก็สามดาวเนี่ยมันจะมีบอกว่า เคลียร์ด่านภายในเจ็ด turn ต้องมีธาตุดินอย่างน้อยสองคน อันนี้ผมว่าสู้สี่คนแน่ๆเลย สู้สี่คนปะ ถ้าสู้สี่คนธาตุดินสองตัวเหรอ เออเดี๋ยวย้ายหลินซีไปก็จบแล้ว มีธาตุน้ำกับธาตุดินเหรอ ก็ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวยัด หลินซี ไม่มีคนตายธาตุดินสองตัวเคลียร์ด่านภายในเจ็ด turn ผมว่ายัดหลินซีไปแล้วกัน หลินซี หลินซีไม่ค่อย rerun นะ หลินซีเนี่ย rerun แค่ครั้งเดียวเองมั้ง รี รู้สึกจะ rerun แค่ครั้งเดียวเท่าที่ผมจำได้นะ มันก็จะมี ช่วงที่ มันเป็นตู้ จักรพรรดินีโรซาลิน มีหลินซี แล้วก็มีคูล่า อัน อันนั้นก็คือตู้ที่ผมจำได้ว่า rerun นะ แล้วก็จะมีตู้ ตู้ ตู้สตาร์เฟสที่มันเป็นตู้ดักอ่ะ ก็เลยเออ ไม่ค่อยได้สุ่มหาฮะ เดี๋ยวรอที่มันเป็นตู้เทศกาลพิเศษแล้วกัน ดีซีมันก็ดีแหละ แต่ มันดีสำหรับกลุ่มที่เน้น reverse slash บ่อยอะ ธาตุน้ำธาตุดินนี่ผมนึกไม่ออก ฟังเพลงก่อนดิ เจ็ด turn เนี่ยผมผมคิดว่าน่าจะเป็นสู้กับคนน่ะ เออสู้กับคน อ๋อ ก็มีโคโคลอตนะ แล้วก็มีคุเนโตะ แล้วก็มีโอเดฟ ในทีมนี้เนี่ย ในทีมนี้เนี่ยมันน่ารำคาญที่โคเดเอโอเดฟเนี่ยแหละ โอเดฟมันมีมันเป็นคาออสปะวะ อันนี้ดูไม่ออกอ่ะ เออ โอกาสติดคิ คาออสป่ะ ถ้าคาออสมีผนึกการเคลื่อนไหวหนึ่งตัว งั้นเรา buff การ debuff ไปก่อนเลย โอเค ส่วนโคโคลอสจะมีแจกโล่ลดความเสียหาย ถ้าไม่ใช่ท่าชนะทางนะ
行きますよ。星の祝福を、ルールの意向を見よ。
ส่วนคุเนโตะมันล้าง buff ได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เออ มันล้าง buff ได้
こいつでどうだ。準備バッチリだよ。もう終わり。親の誇りにかけて盛り上がってますか？
อ่า แจกโล่แล้ว ล้าง buff ไปซะ เออว่ะ มันจะไม่ได้ buff เสริม turn นี้นี่ว่ะ ล้าง buff ไม่ได้
クラリスタ、
อืม
みんなと世界を守る。
ไม่เป็นไร ก็ตีไปเรื่อยๆ
このステージは私が守る。思いを力、今解き放つ。
turn หน้าน่าจะเก็บได้
バラのトゲは鋭いわよ。
อันนี้เริ่มแย่ อืม
見せてやる。ルードもそろそろの
turn นี้ต้องปิดฉากให้ได้นะฮะ
いけ。
โอเค เราไม่หยุด เราไม่โดนหยุดการเคลื่อนไหวนะ เพราะว่าเรามีโล่การ debuff อยู่ ผ่านแล้วโคโคลอส ถ้าไม่ตายของโคโคลอสอ่ะ มันเป็นถ้าไม่ตายเสียสละตัวเองไง เออ ก็พลาดแล้วล่ะ เนี่ย ยังไงมันก็โดนอ่ะ
白陽の輝きを。
เรียบร้อยฮะ
負けねえ。みんな大丈夫？怪我はない？
เรามีธาตุดินสองตัวถูกต้องไหม ก็ไม่น่ายากอะไร ยังมีเวลาเหลือหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวดู ดูชั้นที่ยี่สิบเลยเนาะดีกว่า ลองดูหน่อยแล้วกัน ชั้นที่ยี่สิบบอกว่าฮิวเด้งด้วยนะ แล้วก็จะมี โอ้ เราได้พุดดิ้งเพิ่มมา โอเค เคลียร์ด่านภายในสิบ turn ต้องมีธาตุไฟอย่างน้อยสามตัว สู้โซดิอาร์ตป่ะ เออ น่าจะสู้โซดิอาร์ตแน่เลย มีฮิวเด้งด้วยเหรอ แล้วก็ต้องไม่มีคนตายนะ อืม โซดิอาร์ตที่ฮิวเด้งมีด้วยวะ เดี๋ยวดูศัตรูก่อน ธาตุลม ธาตุลมเหรอ ธาตุลมก็จะมี ซาจิทาเลียส ไลบรา ถ้าเป็นไลบรานี่งานหนัก งานหยาบนิดนึง ไลบรา เอาฮาโลวีนแล้วกัน เอ๊ะ แต่ว่าฮาโลวีนมัน มันมีข้อเสียอยู่อย่างวะ เดี๋ยวใช้ เกียวด้าเนี่ยแหละ เปลี่ยนไปเรื่อย นึกอะไรออกก็ใส่ตรงนั้น อืม อันนี้น่าจะเป็นอีโดล่าแน่ๆ เพราะงั้นเดี๋ยวเราใส่ เต้นรำไป แล้วก็ใส่ อี โอ ไปไว้ด้วยแล้วกัน อี โอ อยู่ไหนเนี่ย อี โอ ใส่ อี โอ ไว้ แล้วก็มี ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ อ่า จะเอาตัว เอาอีกแล้ว อันนี้ แล้วก็มี อันนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีแอทเทียด้วยแล้วกัน เอาแอทเทียมา เอาแอทเทียมา แล้วก็ ธาตุไฟมันจะพอไหม ธาตุไฟมันต้องใช้สี่แต้มป่ะ ต้องใช้อย่างน้อยสี่แต้ม ก็ยังไงเราต้องสลับทีมอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราต้องสลับทีม เดี๋ยวเอาสี่แต้ม โอปน่าครบรอบเกม ลดแต้มธาตุไว้ด้วยแล้วกัน ลดแต้มธาตุ เอาเป็น ใบนี้ ลดแต้มธาตุ แล้วก็ ใช้ถ้าไม่ตาย นี่เพิ่มโอเค ต้องจัดทีมคิดๆนิดนึงนะ แล้วก็ ธาตุ ธาตุไฟสามตัวใช่ไหม ก็อันนี้สามตัวพอดี เดี๋ยวเราจะใส่ซิมโบนี่ไปด้วย ซิมโบ อันนี้ไปด้วย เอ่อ สลับทีม เดี๋ยวสลับอันนี้นิดนึงเป็น ตีโดล่าโดยเฉพาะ แล้วก็อันนี้เอาเป็น เอาเป็นแรปปี้แล้วกัน เวลาสลับทีมมันจะได้ไม่มีปัญหา ไป ไปลุยกัน ยังไงเราก็ต้องสลับทีมอยู่แล้วครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ คิดว่าไม่น่าเกิน ยี่สิบ นาทีหรอก ไม่เป็นไรบ้าก็ ซาจิทาเลียสป่ะ มันธาตุลมที่ผมนึกได้ มันก็มีสองตัวเนี้ย มี แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคืออันโดเบด้าธาตุลม ฟังเพลงประกอบเอาแล้วกัน อืม สู้กับโซดีอาร์ตครับ น่าจะไลบ้า โอ้ ซาจิทาเลียส ของเมลเดอร์ โอเค ตัวนี้มัน มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ตัวนี้ถ้าเรา buff มันจะโจมตีสวนกลับได้ อันนี้ผมจำได้อยู่ งั้นเราสลับทีมไปเลยแล้วกัน มา
俺の出番だ。じゃが任せた。力とはこう扱うのです。ドレスが。私がついていますわ。夏に熱くなりましょう。任せた。果たして任せろ。ドレスが
มันโจมตีช้าอยู่นะ
邪魔者はさっさと片付けましょう。時が来ました。ココナ頑張れ。
ギドラチャンネルアニバーサリー。気がかと思った。何？ギドラチャンネルアニバーサリー。任務完了。気がかと思った。
โอเค เรายังบึ้มได้ต่อ เอ้า ไม่พอ ไม่พอได้ไงวะ <laughs> เวยเอ้ย แต้มท่าไม่พอ มันไม่ตีเลยนี่หว่า ถ้าไม่ตีเลยก็ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน
めでたいの、いきます。
ต้องลองเสี่ยงดวงดู
ギドラチャンネルアニバーサリー。海の毒と消えなさい。
เออ น่าจะบึ้มได้แหละ
ギドラチャンネルアニバーサリー。祝セカンドアニバ力とはこう扱うの。ギドラチャンネルアニバーサリー。任務完了。
เรียบร้อยฮะ จริงๆผมพลาดเรื่องคำนวณแต้มธาตุนะ มันไม่พอ ถ้าผมอัพเกลด้าในชุดว่ายน้ำเต็มสี่นะ น่าจะพอแหละ อันนี้ผมไม่ได้อัพเต็มไง แย่แย่แย่ไม่ คือตอนนี้ตุ๊กตาสีรุ้งผมผมกับ Limited Draw มันค่อนข้างน้อยไง อยากจะอัพตัวที่จำเป็นเท่านั้นอะ โอเค เราก็ผ่านด่านยี่สิบแล้วนะ ก็ถือว่าเลยครึ่งทางแล้ว เหลืออีกสิบชั้นนะฮะ ก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะไหนดูซิ เราผ่านชั้นยี่สิบได้ของอะไร ได้เพชรอีกสองร้อยนะฮะ ตอนนี้เพชรหมื่นห้าร้อยแล้ว ขาดอีกสามพันก็น่าจะสุ่มได้ ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราเหลืออีกกี่ชั้น อีกสิบชั้นเท่านั้นนะฮะ ก็ต้องรอดูในคลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ